สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่มเวรกรรม
เวรกรรม
วันนี้เราจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับลัทธิจักรวรรดินิยมค่ะ ลัทธิจักรวรรดินิยมนะคะ หมายถึงลัทธิการปกครองและการดำเนินนโยบายต่างประเทศของประเทศมหาอำนาจ เพื่อที่จะขยายอิทธิพลเข้าไปปกครองและแสวงหาผลประโยชน์ในดินแดนที่อ่อนแอกว่าค่ะ ซึ่งมีหลายลักษณะและหลายรูปแบบดังนี้ค่ะ หนึ่ง. การได้รับสิทธิพิเศษในด้านเศรษฐกิจและการค้า สอง. การได้รับสัมปทานในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ สาม. การได้รับสัมปทานในการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจ สี่. การจัดตั้งเขตอิทธิพลที่ประเทศมหาอำนาจเข้ามาควบคุมในด้านเศรษฐกิจและการเมืองค่ะ
ห้า การจัดตั้งเขตให้เช่า โดยการบังคับเช่าดินแดนและมีอำนาจปกครองเป็นเอกเทศจากรัฐบาลกลาง หก การจัดตั้งเขตดินแดนในอารักขา โดยยอมให้ประมุขในประเทศนั้นมีสิทธิในการปกครองตนเองในระดับหนึ่ง และ เจ็ด การผนวกดินแดน โดยการเข้ายึดครองและปกครองโดยตรงค่ะ
โดยยุคของลัทธิจักรวรรดินิยมสามารถแบ่งออกได้เป็นสองยุค ได้แก่ หนึ่ง ยุคลัทธิจักรวรรดินิยมแบบเก่า จะอยู่ในช่วงก่อนปลายคริสต์ศตวรรษที่ สิบเก้า มีการใช้อำนาจทางการทหารเข้ายึดครองดินแดนที่อ่อนแอกว่า แล้วจึงขยายอำนาจทางการเมืองเข้าไป สอง ยุคลัทธิจักรวรรดินิยมแบบใหม่ จะอยู่ในช่วงหลังปลายคริสต์ศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นลักษณะของการแสวงหาดินแดนโพ้นทะเล โดยประเทศมหาอำนาจต่างพยายามแข่งขันกันเข้าไปปกครองหรือมีอิทธิพลในดินแดนเอเชียใต้และอเมริกา การสร้างระบบจักรวรรดินิยมนี้เป็นไปเพื่อสนองนโยบายพาณิชยนิยมนั่นเองค่ะ หนึ่ง ความสำเร็จของการปฏิวัติอุตสาหกรรมของประเทศยุโรป ทำให้เกิดความต้องการยึดครองดินแดนที่มีวัตถุดิบอันเป็นประโยชน์ต่อการอุตสาหกรรม โดยอังกฤษยึดครองอินเดีย จีน และอียิปต์ ฝรั่งเศสเข้ายึดครองแอลเจียร์และอินโดจีน รัสเซียได้ขยายอิทธิพลดินแดนระหว่างแม่น้ำอามูร์กับแม่น้ำอุสซูรี และดินแดนในเขตแปซิฟิกและขยายอำนาจเข้าสู่เอเชียกลาง และเนเธอร์แลนด์สามารถครอบครองหมู่เกาะอินเดียตะวันออกได้สำเร็จค่ะ
สอง ความตื่นตัวในลัทธิชาตินิยมในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ในดินแดนต่างๆในยุโรป ทำให้เกิดความทะเยอทะยานที่จะเป็นชาติมหาอำนาจ ซึ่งฝรั่งเศสพยายามแสวงหาอาณานิคมในที่ต่างๆ เพื่อกู้ศักดิ์ศรีของประเทศที่พ่ายแพ้ในสงครามฝรั่งเศส-ปรัสเซีย เยอรมนีเข้ายึดดินแดนแอฟริกาเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ อิตาลีแสวงหาอาณานิคมในแอฟริกา เพื่อแสดงว่าตนมีศักดิ์ศรีทัดเทียมประเทศมหาอำนาจ
สาม เพื่อเผยแผ่คริสตศาสนาและอารยธรรมตะวันตก สี่ ความต้องการหาแหล่งระบายพลเมือง ห้า ความจำเป็นในการรักษาและป้องกันอาณานิคม
ผลของลัทธิจักรวรรดินิยมคือ หนึ่ง เป็นสมัยที่ดินแดนส่วนต่างๆ ถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน สอง ชาติยุโรปมีอำนาจสูงสุด จึงได้นำอารยธรรมของตนไปเผยแพร่ทุกมุมโลก ส่งผลให้เกิดอารยธรรมที่คล้ายคลึงกันทั่วโลก
สาม ดินแดนที่เป็นอาณานิคมเจริญก้าวหน้าขึ้น สี่ ดินแดนที่เป็นอาณานิคมต้องสูญเสียเอกราชและอธิปไตยค่ะ
ห้า ชาติมหาอำนาจได้รวมดินแดนอาณานิคมเข้าด้วยกัน และ หก ในการแข่งขันแสวงหาอาณานิคมในสมัยจักรวรรดินิยมทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเนื้อหาลัทธิจักรวรรดินิยม หากต้องการหาความรู้เพิ่มเติม สามารถค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ตและในหนังสือค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ